สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ มื้อนี้ก็เขยบ้านเชียง พาเฮ็ดพาเล่นพากินพาเที่ยวครับผม เลิกงานแล้วล่ะครับ เฮ็ดงานเลิกแล้ว เฮาก็สิมาดูแลความเปิดน้ำเปิดในให้แกะครับผม พี่น้องรับชมรับฟังครับ กินอย่างเป็นระเบียบครับผม ยังกวาดหญ้าให้ กินเอากินเอาครับ กินเก่งครับ กินเก่งหลาย ให้หลายๆ เด้อ ให้หญ้าหลายๆ กินสิเบิดแล้ว บ่กุ้มคืนดอกที กิน ตอนนี้เขาก็จะไปเปิดน้ำให้ตัวผู้ แล้วก็สิเอานมไปใส่ให้แกะน้อยครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปชมแกะน้อย ไปเบิ่งแกะน้อยครับผม ฮ้องหยังดอก วัยรุ่น กำลังสิใหญ่เป็นบ่าวครับ วัยรุ่น หลายครับ คือนั้นใหญ่นั้นได้ขายเถอะบุ หาเงินซื้อข้าวโพดแล้วครับ มีอีกรุ่นหนึ่งครับผม กำลังสิใหญ่ รุ่นเดียวกันกับซุมในคอก คันออกนมนะครับ มื้อนี้ก็ไคอยู่ครับ ฝนบ่ตก ตอนแลง แต่ว่ามื้ออื่นมีฝนครับ กรมอุตุ อ้วน อ้วนเอ้ย อ้วน กินน้ำเร็วลูกเร็ว เดี๋ยวเปิดน้ำให้เด้อ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับ ตัวผู้พ่อพันธุ์ อ้วน นอนอย่างเดียววะครับ มึงเนี่ย เออเนาะ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ฮู้จักความครับอ้วน แต่ว่าเฒ่าแล้วครับ เฒ่าแล้ว อ้วนเฒ่าแล้ว หลายปีแล้วเด้อ้วน ฮู้จักความ ลุกกินน้ำหำ น้ำเด้อ เนี่ยนอนสบายแท้ นี่ซุมแม่สาวครับผม กำลังสิใหญ่ไล่เลี่ยกันกับซุมหั่นแหละ 4 เดือนสิ 5 เดือนครับเนี่ย เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมแกะน้อยครับ เปิดน้ำให้แกะแล้ว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel หน่อยนะครับเด้อ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ FC แฟนๆ ทั่วโลกครับ คันชอบคลิปนี้ คันมักคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ สนับสนุนช่องน้อยๆ ช่องนี้นะครับ พอมีแรงบันดาลใจ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องรับชมรับฟังครับผม ขอบคุณ FC ขอบคุณพี่น้องครับผม FC หลายๆ คนที่คอยสนับสนุน ที่ติดตามช่องเขยบ้านเชียง Channel ครับ ตั้งเป้าไว้คันฮอด 1,000 คนยามใด สิสุ่มแจกของรางวัลให้ FC ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม กดไลค์กดแชร์ เขยบ้านเชียง Channel ครับผม สวัสดีครับ